สันนิบาตสหกรณ์จังหวัดชลบุรีจัดประชุมเสริมสร้างเครือข่ายเชื่อมโยงธุรกิจและสินเชื่อสหกรณ์ภายในจังหวัดเพื่อเชื่อมโยงการทำธุรกรรมต่างๆของสหกรณ์ภายในจังหวัดชลบุรีณสโมสรสัญญาบัตรกองเรือยุทธการโดยสหกรณ์ออมทรัพย์กองการฝึกกองเรือยุทธการจำกัดเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุม สันนิบาตสหกรณ์จังหวัดชลบุรีได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปี 2553 เพื่อเป็นตัวกลางในการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่นจัดอบรมสัมมนา การจัดกิจกรรมการกุศล และยังเป็นจุดเชื่อมสหกรณ์ต่างๆ 37 แห่ง ภายในจังหวัดชลบุรีเข้าด้วยกัน
เรามีกิจกรรมเชื่อมโยงคือกิจกรรมการจัดหาทุนจัดหารายได้นะครับเราจัดแรลลี่การกุศลนะครับแล้ววันที่ 11 สิงหาเนี่ยเราก็จะจัดกอล์ฟการกุศลเราจะนำทุนส่วนหนึ่งนะครับไปสนับสนุนเรื่องของการอบรมสัมมนาของสมาชิกเครือข่ายและส่วนหนึ่งนะครับก็จะไปเชื่อมโยงสินค้ากับชุมนุมการเกษตรชุมนุมร้านค้านะครับเพื่อนำสินค้าที่เป็น แบรนด์ของสหกรณ์มาจำหน่ายให้กับ สมาชิกของสหกรณ์ในจังหวัดชลบุรีและก็ประชาชนทั่วไปด้วยครับ